สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์วันนี้มีรถแต่งพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าฤกษ์งามยามดี วันนี้วันที่ 16 วันดีนะครับ วันที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือวันหวยออกนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับในส่วนของรถคันนี้ลูกค้าจะมารับรถในช่วงเวลา 9:09 น.นะป้ายแดงสวยๆเลขสวยๆแบบนี้เลยนะนี่แน่เห็นไหมครับ ดวงดีแน่นะครับ วันนี้ในส่วนของลูกค้านะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับแต่งออกมานะครับ จบครบสวยแน่นอนเลยในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งนี่เลยนะครับ ทางด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีเทาแบบนี้นะ ในรุ่นของตัวแคป S มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่แบบนี้เลย ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะรถคันนี้สีขาวเลยนะ สวยงามกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพามาชมการจัดทรงทางด้านข้างนะ พร้อมโปรแม็กซิ่งที่จัดให้กับลูกค้าเป็นไงครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากนะครับคันที่ผมเคยรีวิวไปนั่นก็คือในส่วนของการโหลดนะโหลดคันนี้นะครับจะโหลดหน้า 1 หลัง 2 นิ้วนะ มาพร้อมกับยางนะครับไซส์ใหญ่ไซส์ 255 เพื่อการใช้งานและความสวยงามของรถคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูแม็กเลยแม็กออฟลึกๆกันเลยทีเดียวนะ นี่ยาง 255 50 R18 นะ ในส่วนของตัวแม็กก็จะคล้ายกับตัวลายเวลนะครับ แต่ว่าออฟจะลึกกว่าเห็นไหมครับ นี่ขนาดข้างหน้านะครับ 9.5 นะ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดครอบนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินล้วนเลย อันนี้แถมตามโปรโมชั่นในการจัดทรงของโปรแม็กซิ่งให้ด้วยนะ ในการโหลดก็คือหน้า 1 หลัง 2 นิ้วนะครับ นี่ครับ ทางด้านหลัง 2 นิ้ว 2 นิ้วจะเหลือเยอะนะครับ เห็นไหมครับ เหลือเยอะเลย ระหว่างนิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กออฟเนี่ยจะลึก ลึกจริงๆ เห็นไหมครับ เห็นฝ่ามือไหมครับ ลึกเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดครอบก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินนะ มาดูทางด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวโคมไฟแบบโคมแดงนะ แล้วก็มีเส้นสายลายสายฟ้าแบบนี้นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนทางด้านท้ายก็จะไม่มีกันชนมาจากโรงงานนะ เพราะว่าจะเป็นตัวรุ่น S มือเปิดก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย โปรโมชั่นนี่แถมกระบะไลเนอร์ให้ด้วยนะ ใครที่ออกรถกับผมนะครับ ได้ของแถมครบจบตามโปรแน่นอนนะ คันนี้นะครับอาชีพเกษตรกรนะ ออกรถใช้เวลาเพียง 3 วันเท่านั้นเองนะครับ ดูผลอนุมัติเลยนะ นี่เลย แม็กสวยๆกันเลยทีเดียว ดูการจัดทรงทางด้านข้าง อันนี้เน้นใช้งานกับเน้นสวยนะ ในส่วนของตัวโปรแม็กซิ่งโหลดหน้า 1 หลัง 2 นิ้ว พร้อมกับยางขนาด 255 ก็คือยางใหญ่นะ อย่างที่ได้เห็นไปนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นวันนี้นะครับ ใช้เงินดาวเพียง 9,900 บาท ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของตัวแคป S พร้อมโปรแม็กซิ่งแต่งกันแบบสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เลยเลขทะเบียนนะครับ 2643 งวดนี้ <laughs> นะครับ ใครสนใจที่จะออกรถนะครับ ติดต่อผมได้นะครับ กับสุพจน์คนน่ารักอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตาคีที่ 1 ที่เดียวในนครสวรรค์นะครับกล้าการันตีส่วนลดของแถมจัดเต็มกันเลยทีเดียว คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดชัยนาทนะ เดี๋ยวจะมารับรถที่โชว์รูมเลยนะ เอาเลิกขยับเลิกงามยามดี 9:09 น.นี่เลยนะครับคันนี้สวยๆกันแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับไปแต่งให้กับลูกค้าก่อนนะครับ พร้อมที่จะทำพิธีส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะในช่วงยามเช้าในนี้นะครับ เดี๋ยวมีรถรุ่นใหม่ๆนะครับมานะครับแต่งแบบสวยๆเท่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ให้ชมกันนะ ในความสวยงามของรุ่นอีซูซุทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแคปตอนเดียว4ประตู หรือว่าจะเป็นยกสูงโหลดเตี้ยนะ เดี๋ยวมีรุ่นไหนแต่งมาพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้า ผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมความสวยงามเพื่อเป็นการตัดสินใจในการออกรถด้วยนะ ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์บริการใกล้ไกลอยู่จังหวัดไหนไปหมดนะครับ บอกได้เลย <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ